บ้านเดี่ยวทำเลติดถนนราชพฤกษ์ราคาเท่านี้จริงหรอ และวันนี้นะคะยังอยู่ที่โครงการซีรีนราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะ ก่อนอื่นเลยจะพาชมบ้านก่อนนะคะ โครงการนี้มีบ้านถึง 2 แบบด้วยกัน และวันนี้จะพาชม Type Iris กันค่ะ หลังนี้มีขนาดถึง 185 ตารางเมตร 4 นอน 4 น้ำ 2 ที่จอดรถ
ต้องบอกเลยนะคะว่าโครงการนี้ที่ลานจอดรถลานซักล้างเขาลงเสาเข็มให้เท่าตัวบ้านเอาใจลูกบ้านสายต่อเติมกันไปเลย
และเมื่อเข้ามาภายในบ้านแล้วจะรู้สึกถึงความโปร่งโล่งสบายด้วยเพดานที่สูงถึง 2.8 เมตร
ในส่วนประตูเข้าบ้านกับประตูข้างบ้านเป็นบานสไลด์ขนาดใหญ่เพิ่มความโล่งโปร่งดังนั้นแสงธรรมชาติจึงเข้าได้อย่างเต็มที่ไม่ร้อนแถมประหยัดไฟด้วยค่ะ
ต่อมาถัดจากห้องรับแขกก็จะเป็นโซนทานข้าวที่นั่งได้หลายท่านเลยทีเดียว
ส่วนเสน่ห์ของแบบบ้านไอริสอีกจุดคือแผนที่ตรงนี้ค่ะ สามารถทำเป็นมุมกาแฟเล็กๆ ตรงนี้ได้
ถัดมาคือห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างเป็นห้องผู้สูงอายุห้องทำงานหรือห้องเลี้ยงน้องหมาแมวก็ได้นะคะ
บ้านนี้ก็มีโซนครัวไทยให้เรียบร้อยที่เชื่อมกับโซนหลังบ้านที่ทำเป็นลานซักล้างได้เลย
สำหรับห้องน้ำเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของโครงการเพราะใช้สุขภัณฑ์ของ American Standard แถมยัง drop ฝ้าซ่อนไฟเพิ่มความสวยงามให้อีก ใต้บันไดก็สามารถเก็บของได้จุใจ
ในส่วนของบันไดก็เป็นโครงสร้างคอนกรีตแข็งแรงสุดๆ
เมื่อขึ้นมาชั้น 2 จะเจอเพดานสูงถึง 2.9 เมตร ส่วนตรงนี้คือ Family Zone สามารถปรับเป็นห้องพักหรือห้องนั่งเล่นก็ได้ ข้างบนมีห้องนอนถึง 3 ห้องและมีห้องน้ำในตัวครบทุกห้อง
ต้องบอกเลยนะคะว่าทุกห้องมีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างได้ความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆเลยค่ะ
ขนาดห้องนอนเล็กยังมีพื้นที่ของ Walk-in Closet ที่เดินเชื่อมเข้าห้องน้ำได้เลย
และสำหรับ Master Bedroom ของหลังนี้จะมีระเบียงขนาดใหญ่ด้านหน้าบ้าน สามารถเดินออกไปสูดอากาศได้
ภายใน Master Bedroom ยังมีพื้นที่รองรับ Walk-in Closet แบบกว้างและมีห้องน้ำในตัว
และอีกจุดสำคัญคือความ p r i v a t ของกำแพงข้างบ้านที่สูงถึง 1.6 เมตร
เป็นส่วนตัวมากค่ะ
นอกจากบ้านที่สวยและดีมากแล้วส่วนกลางที่ให้มาก็ครบครัน มีสระว่ายน้ำระบบเกลือขนาดใหญ่แยกสระเด็กและสระผู้ใหญ่
มีฟิตเนสบริเวณชั้น 2 ที่รับวิวแบบ panoramic ถ้าพูดถึงทำเลของโครงการก็ถือว่าสะดวกสุดๆ เพราะโครงการติดถนนใหญ่ราชพฤกษ์ และเมื่อออกมาจากโครงการเพียง 350 เมตรเท่านั้น เราก็จะเจอ Robinson ไลฟ์สไตล์แล้ว ตอนนี้ทางโครงการมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 7.89 ถึง 10 ล้านเท่านั้น ทำเลติดถนนราชพฤกษ์เป็นอีกโครงการที่พลาดไม่ได้เลยจริงๆ ค่ะ โทรเลย 1753